ณ ส่วนหนึ่งใต้ร่มธงสยาม เป็นแว้นแคว้นอันงามอร่ามศรี เคยเรืองรุ่งโรจนาทั่วธานี ประชาชีสุขศานต์ในล้านนา หลายๆคนคงรู้จักกันดีว่าดินแดนแห่งล้านนานั้นตั้งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย แต่คุณรู้หรือไม่ว่าล้านนานั้นเคยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาษาพูด ภาษาเขียน วัฒนธรรมและประเพณี ล้วนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มีเขตพื้นที่ปกครองอันกว้างขวาง แบ่งเป็นเมืองปกครองจำนวนมาก โดยมีเมืองเชียงใหม่เป็นราชธานี ในบรรดาเมืองทั้งหลายเหล่านั้น ปรากฏว่ามีอยู่ห้าเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองพอๆกัน มีชื่อเมืองขึ้นต้นด้วยเชียงเหมือนกัน จึงถูกขนานนามว่าเมืองห้าเชียงแห่งล้านนา ประกอบไปด้วย หนึ่ง เมืองเชียงราย สอง เมืองเชียงใหม่ สาม เมืองเชียงทอง สี่ เมืองเชียงตุง และ ห้า เมืองเชียงรุ้ง อาณาจักรล้านนานั้นเคยเจริญรุ่งเรืองมาหลายร้อยปี จนมาถึงจุดที่อาณาจักรเสื่อมโทรมและล่มสลายไปในที่สุด ปัจจุบัน เมืองห้าเชียงแห่งล้านนานั้น ได้กระจายออกไปอยู่ในสี่ประเทศได้แก่ หนึ่ง เชียงรายอยู่ในประเทศไทย สอง เชียงใหม่ อยู่ในประเทศไทย สาม เชียงทอง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อหลวงพระบาง อยู่ในประเทศลาว สี่ เชียงตุง อยู่ในรัฐฉานประเทศพม่า ห้า เชียงรุ้ง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ สิบสองปันนา อยู่ในประเทศจีน ถึงแม้ว่าเมืองทั้งห้าจะถูกแยกออกจากกันเป็นเวลานานนับร้อยๆปี แต่ความเป็นล้านนานั้นยังคงอยู่กับชาวห้าเชียงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นในศิลปะ วัฒนธรรม และประเพณี ล้วนมีกลิ่นไอของล้านนาที่เหมือนๆกัน